นี่เราจะมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มังกรร้านเหล้ามีตัวใหม่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โปรมังกรร้านเหล้านะครับ ไอ้เหี้ยถ้าใครอยากให้ผมทำบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลย ไอ้เรื่องโปรนี่ผมถนัดเป็นที่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องบอกผมครับอันนี้โอ้มังกรเหมือง ตังผมก็เพชรผมก็มีไม่พอดูครับ เวล40นะครับนี่ครับว่าขยายจอดีกว่า อาจจะแป๊บหนึ่งนะครับมันจะค้างๆนิดนึง ว้าว เราจะมาดูกันนะปึ๊บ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 เก็บตังค์ ถ้าผมให้ผมบอกนะครับว่า วันนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์ที่ผมชอบใช้ และไดโนเสาร์ที่ผม ชอบแบบเท่ๆนะครับเช่น ไดโนเสาร์ที่ผมชอบใช้ก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ ผมอัพจนเลเวล25แล้วครับผมโคตรเก่งเลยครับ ตีทีตั้ง 9,000 นะครับดูครับทอง เสร็จปุ๊บผมก็จะมา ไปดู ตัว เอาตัวไหนนี่เพราะผม พูดง่ายผมทำโปรครับใครอยากได้บอกผมได้ เดี๋ยวผมก็เคลียร์แป๊บนึงครับ นี่ครับผมเพิ่งผสมได้เบอร์นิ่งไปนะครับ นี่วางไว้นะครับ นี่ชึบ เราก็มาดูเบอร์นิ่งนะครับ ผมได้แล้วผมจะขายไปแล้วกันนะครับ เปลืองพื้นที่ครับ นี่ผมทำอะไรให้ดู แล้วกูจะอึ้งนะครับ มังกรที่ผมผสมได้ นี่ครับ เพื่อนผมนี่อยากได้ตัวนี้ ใครมีแล้วนะครับลองดูดูนะครับปิ้ว ขอครับ บอกแล้วครับ มันพุ่งไปยังจรวดแล้ว เห็นว่าหายได้แล้ว โอ้ ดูดีนะครับพอดีกล้องผมมันต้องมีเอ็นนิดนึง นี่มีเป็นจรวดด้วยครับ จะกางกระบาดนะครับปั๊บ นี่นะครับ มีมังกรร้านเหล้าเข้ามาใหม่ผมก็จะใช้สูตรเดิมต่อครับ นี่นะครับโอ้ยมีแต่ผมอยากได้ทั้งนั้นเลย คูแอนไฟดากอนมังกรหายากนะครับ เดี๋ยวผมทำหมดนี่ครับยกเว้นตัวนี้นะครับเพราะผมมีแล้ว ตัวนี้ยังนะครับนี่ก็มีแล้วครับ นี่ก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูตัวนี้ ผมรู้ว่าคุณอยากเห็น เอาเป็นว่าเปิดตัวนี้แล้วกันนะ อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนล่ะเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อยู่ที่เพอนี่นะครับ นี่ แล้วก็เปิด อุ๊ย นี่นะครับ เดินบนน้ำได้นะ ปุ๊บ ขอดูครับ มันจะเออเออหน่อยนะ บึ้ม หน้ามันจะเออเออหน่อยนะครับ หน้ามันจะเออเออหน่อยนะครับ วันนี้มาจับไพ่นะครับ ปะ เอาปุ๊บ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  ผมรู้ตรงไพ่นี้ โอ้ เงิน 40,000 ผมเอาตรงกลางฟะเนี่ย เซ็งเลยครับ เดี๋ยวผมไปทำของเพื่อนนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ